หนึ่งลูกใหญ่เลยนะครับเห็ดเผาะ ตอนนี้ห่างจากต้นยางประมาณ2 ศอกถือว่าเป็นของเธอเป็นของต้นยางแต่นี่ติดรากแล้วก็อยู่กับ ประดู่ไม่เกินฟุตอยู่ในบริเวณรากถือว่าเป็นเครดิตของ ประดู่แล้วติดโคนเลยนะครับแสดงว่าประดู่ก็ให้เห็ดเผาะแล้ว ทำไมผมบอกว่า3 ปีถึงออกเห็ดพี่นะเพราะว่าทำให้เนี่ยทำให้ต้นให้ประธานให้คอนโดให้บ้านเขาแข็งแรงซะก่อน เมื่อแข็งแรงใหญ่เขาให้ผลผลิต ต้นเล็กขนาดนี้ไม่ออกทำไมถึงมันไม่ออกสักทีเพราะว่าต้นมันยังไม่ใหญ่มันยังไม่จัดการรากไม่จัดการสิ่งที่มีจะดิจะไม่จัดการโรคแมลงจัดการสิ่งที่เป็นดินดินเค็มดินจัดดินกรดยังไม่หมดพอหมดภาระแล้วเขาโตแล้วเขาพึ่งตัวเองได้เธอออกเลยไหม
อ๋อนี่3 ปีเหรออาจารย์
ไม่ใช่โดยประมาณมันเกิดที่หลังโดยประมาณ3 ปีขึ้นจึงออกอันนี้จาก